ลิงเลี่ยง
เหมือนคนวะเนี่ยนะเหมือนคนวะ เป็นออกซิเจนเลยไหม
ลองบีบมันมาเลยเว้ย มือใส่มือเราใส่มือใส่มือ
เออใจเย็นลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่มือใส่มือ
มาแล้ว
มาแล้ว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 
มาแล้ว อย่าปิดก็ได้
ตาเร็วตาเร็วตาเร็ว
มาแล้ว
เอาเอาเชือกคล้องคอไว้ก่อนก็ได้
มาลูก
ผูกกับไอ้นี่ไว้ก่อน
เกี่ยวเกี่ยวไว้ก่อน
ผูกกับไอ้นี่ไว้ก่อน
โก้เกี่ยวโก้
ใจเย็นลูกเย็น
ปั๊มปั๊มไม่ดันดันไม่
ยึดจากไหน
พวงติดคางอยู่เลย
ใจเย็นลูกอย่าเป็นไรลูก
เจ๊งไงเจ๊ง
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกเออลูกเออ ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นนะลูกเออ หายใจหายใจ ใจใจ เออมามาใจเย็นลูก เป็นไรนะ
มาเร็วเลย
มาก็แบบมาไก่ต้มอยู่นี่ ใจเย็นลูก
เดี๋ยวมาเลยไหม
ใจเย็น เออหายใจลูกหายใจ หายใจหายใจ
แข้งไม่ได้นะบอล
บีบผมบีบผมให้เต้น หายใจลูกหายใจ หายใจ
เอามาได้เร่งผมเร็ว ลงไง
หายใจเลยหายใจเลย
เอออย่ากัดนะ
รอเล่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 
หายใจไว้หายใจ
อ่า
หายใจไว้
รอเล่รอเล่
ก็ไว้มาจับตรงนี้หายใจลูกหายใจ
อ๋อบาจี้อ่ะ
มาจี้อะไร อยากดิ่งมาจี้ผมจะวิ่งขี่ยาลาอยู่แล้ว หายใจ เออเออไม่เอาไม่เอา
เจ็บเจ็บ
เจ็บเออเจ็บเออลูกเออเจ็บนะโอ้โอ้ได้นะลูกนะ
บอกว่าตัดเกียวตัดเกียวตัดเกียวเลย
โอ้นะลูกนะลูก
ตัดเกียวมากเลย
เออใจเย็นลูกใจเย็น
ตัดเกียวเลยนะ
มึง
ตัดเกียว
เลยนี่ก๋วยยอดไก่ตายไหม
ไป ไปไป
ตัดเกียว ตัดเดี๋ยวมาเดี๋ยวปักไป
น่าจะเป็นอะไรประมาณ จะขอบคุณเออ ช่วยคุณชักเลย บีบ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  นะ เออบีบลูกบีบบีบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้เห็นมาดื้อเห็นมา ดื้อบอกเลยอย่าดื้ออย่าดื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไปลูก บ้านกับบ้านกับบ้านกับบ้าน
ปากนี่มันตก ยืนไหวไหมเริ่มจะยืนไหว
จ้าจะบอกคุณเลย ไม่เป็นไรนะลูกจริงไม่เป็นไรนะลูกไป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 ระวังปากนะลูกกลับบ้านบ้านลูกไอเนี่ยไอไม้ออกได้ไหม ก็กลับบ้านลูก
ในบ้านลูกอยู่ไหน
ไม่ไอเนี่ยพาขึ้นรถก่อนเอากูไปหาไหม
โอ้
ไม่ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปหาหมอหาหมอหาหมอ
ต่อไปไหนอะพี่นัท
ตัดเป็ดนู่นเลย
เอา
เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไปไหนอะ
ไหมเอาพี่เจนไหม
เจ้าของอ่ะไม่มี
นี่นี่เชียร์ก็ไปกันเนาะเชียร์ก็ไปกัน
รถนานนานนานขึ้นรถเออเออโอ้โอ้โลกเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้แกไป